เส้นเอ็นขนาด หนึ่งจุดสองศูนย์ ม้วนละเท่าไหร่นะ สี่สิบ สี่สิบห้าบาทครับ บางร้านนะ แล้วก็ ตอนใส่ครับ เน้นกระชับ ตอนใส่ก็ดึงมาสักพอประมาณ สองเมตรก็ได้ สองเมตร ประมาณสองเมตร แล้วก็เอาหัวหางชนกัน ลูด เหยียบ อ่า ตรงไหนวะเนี่ย ตรงไหน ชึบ เอาหัวไปทางนี้หรือผมทางไหนวะเนี่ย ลืมแล้วเนี่ย อ่า น่าจะตรงนี้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผิดมันคงจะผิดเองอะ แล้วตอนแรกก็ ม้วนม้วน ลูด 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 ม้วน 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 <coughs> ตรงเนี้ยถ้า ถ้าลายมัน ไม่ดี ลายมัน มันขืนกัน มันจะพันกันเองตอนที่ ตอนที่ปล่อยเส้นเอ็นออกมาในเครื่องครับ แล้วมันก็จะทำให้ดึงไม่ออก งั้นก็ ถ้าเกิดการดึงไม่ออกนะ เครื่องมันจะร้องเสียงดังวูดเงี้ย นั่นเป็นจุดสังเกตว่าเส้นเอ็นมันไม่ถูกปล่อย มันถูก มันถูกมันพันกันเองครับ อันนี้ก็ต้อง เปิดตัวนี้แก้ไขเอง มันต้องหยุดสักช็อตหนึ่งอะ ไม่ได้ผ่านอย่างนั้นอะ